ถ้าเกิดว่ารีบใช้เงินก็ต้องหายืมเงินออนไลน์กับแอปที่มันถูกกฎหมาย หรือถ้าไม่มีสลิปเงินเดือน เพราะว่ารายได้ก็ไม่แน่นอน ก็ต้องมากู้กับแอปถูกกฎหมายนั่นแหละ เพียงแต่ว่าการจะกู้อะไรก็ต้องดูให้ดีตรวจสอบให้แน่ซะก่อน เพราะว่าของปลอมเยอะมาก นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ กับสินเชื่อด่วนด่วนด่วนมากฉบับคนที่ต้องการจะใช้เงินเลย อัปเดตให้ปี 2567 จะเป็นยังไงกันบ้างแล้ว กับ Money Thunder คือยังคงเสถียรภาพในเรื่องของแอปสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย แอปที่มีความปลอดภัยแล้วก็แอปที่ได้เงินไวสดใน 10 นาที คือเขาจะให้เป็นเงินสดนั่นแหละ แล้วก็รับเต็มๆ ไม่มีหัก ไม่มีค่าธรรมเนียม ใครที่เคยช้ำมาแล้วหลายรอบ คุณอาจจะต้องรู้ก่อนนะ แล้วคุณจะโฟลว์ฉลุยผ่านง่ายเลย สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่จะไปขอกู้ จะต้องเข้าใจว่า Money Thunder เขาจะแปลกกว่าก็ตรงที่เวลาที่ใครไปยืมเงินแล้ว แล้วก็เอามาคืนเขาเลยเนี่ย คนที่รีบปิดหนี้ก่อน 3 เดือน Thunder เนี่ยเขาจะไม่รัก แล้วก็เขาก็จะลิดคุณไว้เลยนะ ไม่ให้คุณกู้ได้อีกในรอบต่อๆไป คือมันจะเหมือนกับ Finnix เป๊ะๆเลยนะ เขาเครือเดียวกัน ถ้าเป็นแบบนั้นคุณจะต้องใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งรีบคืน รอคืน รอโปะ รอปิดเนี่ย ให้รอสัก 4-7 เดือนไปแล้ว เผลอๆนะ เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยคุณจะได้วงเงินที่มันเพิ่มมาอีกด้วย โดยรวมแล้วเนี่ยนะ มันจะเหมือนกับการสร้างเครดิตให้กับตัวเองนั่นแหละ ในเรื่องของความไวในการอนุมัติก็ถือว่าเร็วใน 10 นาที อันนี้จะไม่รวมขั้นตอนการสมัครด้วยนะ แล้วก็ได้เงินไวสุดใน 10 นาทีด้วย แต่บางคนก็อาจจะรอไปถึง 7 วัน 8 วัน หรือนานกว่านั้นก็มี โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระ ซึ่งส่วนนั้นก็อาจจะมีเงินเข้าผ่านธนาคารเนี่ยมันอาจจะน้อยสักหน่อยหนึ่ง จะบอกว่าการสมัครและการถอนเงินจริงๆแล้วเขาบอกเลยนะว่าคุณสามารถทำได้ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วอยากจะแนะนำว่าในช่วง 3 ทุ่มไปแล้วเนี่ย อย่าให้คุณเข้าไปถอน อย่าสมัครเลย เพราะว่าตอนนั้นมันจะมีปัญหาเยอะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าธนาคารเนี่ยมักจะปิดปรับปรุงในช่วงดึกๆ Thunder ในจุดนี้ชอบเขามากๆก็ตรงที่สมัครได้ทุกอาชีพ ไม่ใช้สลิปเงินเดือน ถึงแม้ว่าคุณจะมีสลิปเงินเดือนเนี่ยเขาก็ไม่เอา คือเขาอยากให้คุณใช้แค่ e-statement ย้อนหลังมาสัก 7 เดือน เฉพาะธนาคารที่เขารองรับนะ ก็มี 9 ธนาคารด้วยกัน แล้วก็เป็น e-statement ที่ขอจากแอปธนาคารเท่านั้นด้วย การที่คุณสมัครผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีความรวดเร็วจริงๆด้วย แต่ถ้าใครที่รอนานกว่านี้ อาจจะต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย เพราะว่าคือบางคนนะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็มีโปรไฟล์ที่มันแตกต่างกันจริงๆ ในแอปเดียวเนี่ยจะบอกว่าจะมีสินเชื่อส่วนบุคคลและก็สินเชื่อ Nano Finance ซึ่งระบบจะแยกอาชีพของคุณเป็นหลัก อย่างเช่นว่ารายได้ของคุณนะ ถ้าเกิดว่าเป็นรายได้ประจำ ระบบก็จะจับให้คุณเนี่ยได้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งวงเงินสูงสุดคือ 1 ล้านบาท แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำๆเลยไม่เกิน 25% หรือคิดง่ายๆ 10,000จะคิดดอกเบี้ยวันละ 7 บาท ส่วนใครที่ไม่ได้มีรายได้ประจำอย่างอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าอื่นๆ รวมถึงใครก็ตามอย่างเช่นนักศึกษาที่พ่อแม่โอนเงินเข้าบัญชีมาให้แบบนี้ก็กู้ได้ คนที่รับเงินสดแล้วก็เอาเงินตัวเองเนี่ยเข้าบัญชีก็ได้ คนกลุ่มนี้นะจะได้เป็นสินเชื่อ Nano Finance ซึ่งวงเงินจะน้อยกว่าก็คือสูงสุดแค่ 100,000 บาท ดอกเบี้ยก็จะแพงกว่าด้วย ไม่เกิน 33% ต่อปี หรือ 10,000เนี่ยคิดดอกเบี้ยวันละ 10 บาท คนที่มีรายได้ไม่ประจำ ส่วนใหญ่ธนาคารก็จะเห็นว่าคุณมีความเสี่ยงมากๆ คุณก็จะได้เป็นสินเชื่อ Nano Finance เพราะว่าสินเชื่อตัวนั้นมันจะได้วงเงินที่น้อยกว่า แล้วก็ดอกเบี้ยมันก็แพงกว่า ส่วนตัวคุณเองก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นวงเงินหมุนเวียน หรือว่าจะรับเป็นเงินก้อน ใครที่กู้บ่อย คุณก็เลือกเป็นสินเชื่อหมุนเวียน ส่วนใครที่กู้ไม่บ่อย แล้วก็อยากผ่อนนานๆ คุณก็เลือกเป็นรับเงินก้อนครั้งเดียวจบ จริงๆแล้วก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณเลือกเป็นวงเงินหมุนเวียน ซึ่งมันจะใช้ได้บ่อยๆ แล้วก็ใช้ได้นานๆ โดยที่ไม่ต้องขอกู้บ่อยๆด้วย ใครที่เข้าใจหลักการดีแล้ว แล้วต้องการจะยืมเงินอีกสักครั้งหนึ่งกับ Money Thunder อย่าลืมที่จะดาวน์โหลดแอปได้จาก Official Store อย่างเช่น Play Store หรือไม่ก็ App Store ซึ่งย้ำว่า 2 ช่องทางนี้เท่านั้น ส่วนใครที่ดาวน์โหลดจากช่องทางอื่น ในส่วนนั้นน่าจะเป็นมิจฉาชีพ ถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่ใจคุณก็สอบถามได้ตามช่องทางเหล่านี้
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ